อัน แกตั้งใจหลบหน้าฉันเหรอ ทำไม แกจะตัดแม่ตัดลูกกับฉันเลยหรือไง
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะแม่
ตอแหล ไม่รู้แหละ ยังไงแกก็ต้องหาเงินหนึ่งแสนมาให้น้องแกแต่งงานให้ได้
แต่หนูไม่มีเงินนะแม่
โกหก อย่างแกเนี่ยนะไม่มี ฉันเลี้ยงแกมาอย่างยากลำบากให้แกมีชีวิตสุขสบายในเมือง และเนี่ยเหรอคือสิ่งที่แกตอบแทนฉัน ไอ้ลูกเนรคุณ
ลูกเนรคุณอย่างนั้นเหรอ แม่ หนูได้เงินเดือนแค่สองหมื่นเอง เนี่ยต้องให้แม่ใช้ เนี่ยต้องจ่ายค่าผ่อนบ้านผ่อนรถ เนี่ยต้องให้น้องใช้อีกอ่ะ เงินเดือนของหนูหนูแทบจะไม่ได้ใช้เลยนะแม่
นี่แก
จะได้เวลางานแล้ววะ อ่ะนี่เข้าไปเร็ว
พี่ก๊อฟพี่ตาล
อ้าวนุ้ย มายืนทำไมตรงนี้ทำไมไม่เข้าไปทำงาน
ก็ รอพวกพี่สองคนนี่แหละ
ไป เข้างานกัน
อัน แม่ขอร้องนะลูก อันต้องช่วยน้องนะ เจ้าหนี้มันมาขู่ ถ้าเราไม่มีเงินไปคืนมัน มันจะฆ่าน้อง อันต้องช่วยน้องนะลูก
แม่ ก็หนูบอกแล้วไงว่าหนูไม่มีเงิน แม่จะบังคับหนูทำไมล่ะ
แม่ไม่ได้บังคับลูก แม่มาขอร้องนะลูกนะ
ทำไมอันใจร้ายจังวะ ทำกับแม่ได้ลงคอ
นั่นดิ ป้าคนนี้โชคร้ายจริงๆอ่ะที่มีลูกสาวแบบเนี้ย
อัน ฉันไม่รู้หรอกนะว่าอันกับแม่มีปัญหาอะไรกัน แต่ว่าอันเป็นลูก ไม่ควรให้แม่มานั่งขอร้องแบบนี้นะ คุณป้าคะ ลุกขึ้นก่อนนะคะ
นุ้ย มันไม่ใช่อย่างที่แกคิดนะ
คุณป้าคะ คุณป้ามาได้ตรงเวลามากเลยนะคะ คือว่า อันเนี่ยเขาติดหนี้หนูอยู่ห้าหมื่นบาท ยืมไปตั้งนานแล้วไม่คืนสักที คุณป้าว่าควรทำยังไงดีคะ
จะให้ฉันทำยังไงล่ะ ฉันไม่ได้เป็นคนยืมซะหน่อย
คุณป้าเป็นแม่เขานะคะ ถ้าแม่ไม่ช่วยแล้วใครจะช่วยล่ะคะ
โอ๊ย ฉันไม่มีให้หรอกนะ
อย่างคุณป้าเนี่ยนะคะ ไม่มีให้ <laughs> หนูได้ข่าวมาว่าคุณป้าเนี่ยมีที่ดินตั้งหลายแปลง ถ้าขายเนี่ยก็ได้หลายบาทเลยนะคะ อ๋อ แล้วก็ยังจำได้อีกว่าคุณป้าเนี่ยมีบ้านในเมืองอีกหนึ่งหลัง ไหนจะรถยนต์ของชายป้าอีกไม่ใช่เหรอคะ แล้วก็ยังมีแหวนเพชรเม็ดโตๆกำไลทอง แล้วก็ยังมีสร้อยทองด้วย ทั้งหมดเนี่ยมันก็เงินทั้งนั้นไม่ใช่เหรอคะ
ไม่ได้นะ ของทั้งหมดเนี่ยเป็นของลูกชายฉันคนเดียว ใครยืมไป ก็ไปเอากับคนนั้นสิ
แล้วที่ลูกชายของคุณป้าไปสร้างหนี้ไว้ล่ะคะ ทำไมคุณป้าต้องให้อันเขาใช้แทนด้วย คุณป้ารักแล้วก็เป็นห่วงลูกชายของคุณป้ามาก วางแผนชีวิตให้เขาทุกอย่าง แล้วลูกสาวล่ะคะนอกจากขอเงินแล้วเนี่ย คุณป้าเคยเป็นห่วงเขาจริงๆบ้างไหม แบบนี้หรือเปล่าคะ ที่เขาเรียกว่า แม่ลำเอียง
ทำไมป้าเขาทำกับลูกสาวแบบนี้วะ
นั่นดิ ทีแรกเข้าใจผิด คิดว่าอันเขาไม่ดีกับป้า คิดผิดจริงๆเลยวะ
เออ น่าสงสารอันเนาะ
ฉันก็ไม่ได้ลำเอียงซะหน่อย แต่ลูกสาวอ่ะอีกหน่อยก็ต้องแต่งงานไปอยู่กับคนอื่น แต่ลูกชายเป็นลูกชายแค่คนเดียวเขาจะเลี้ยงดูฉันตอนแก่ แล้วตอนเนี้ยเขาอายุยี่สิบละยังไม่ได้แต่งงานเลย ฉันก็ต้องทำทุกวิถีทางเพื่อหาเงินค่าสินสอดให้ลูกชายฉันได้แต่งงานหรือปะ
ลูกชายของป้าอายุยี่สิบ ป้าก็กลัวว่าเขาจะหาเมียไม่ได้ ป้าจำได้ไหมคะ ว่าอันเนี่ยเขาอายุเท่าไหร่
เออ ยี่สิบสอง
ยี่สิบห้าค่ะ อันเขาแก่กว่าน้องชายตัวเองไปห้าปี ป้าเคยคิดถึงเรื่องแต่งงานของอันเขาบ้างไหมคะ คุณป้าดูสิคะ ผู้หญิงคนนี้เขาอายุยี่สิบห้าแล้วนะคะ เสื้อผ้าดีๆสักตัวเขายังไม่เคยซื้อเลย ไหนจะรองเท้าอีก เขาทนใส่คู่นี้มาตั้งหลายปี เขายังไม่กล้าซื้อใหม่เลย คุณป้ารู้ไหมคะว่าเพราะอะไร เพราะว่าเขาต้องเก็บเงิน ส่งเงินให้ที่บ้านไงคะ
แล้วไงอ่ะ ก็มันเป็นลูกสาวฉันอะ
ลูกสาวเหรอคะ ป้าเคยเห็นอันเขาเป็นลูกด้วยเหรอคะ นึกว่าเห็นว่าอันเขาเป็นตู้ เอ ที เอ็ม ซะอีก มาหาแค่ตอนต้องการเงิน หนูขอถามป้าจริงๆนะคะ ป้าเคยรักแล้วก็เป็นห่วงอันจริงๆหรือเปล่า คุณป้าคะ ป้าดูลูกสาวป้าสิคะ ไม่ว่าป้าจะทำยังไงใส่เขา เขาก็ไม่เคยโกรธ เขายังรักแล้วก็ยังเป็นห่วงแม่เขาเสมอ รูปที่ตั้งหน้าจอเนี่ยถ่ายนานแล้วใช่ไหมคะ ที่อันเขายังตั้งรูปนี้อยู่เนี่ยเพราะว่าเขาเป็นห่วงป้า เขารักป้ามากกว่าเงินทองซะอีก
อัน แม่ขอโทษนะลูก แม่ไม่เคยรู้เลยว่าแม่เป็นแม่ที่ลำเอียงขนาดนี้ อันยกโทษให้แม่นะ
ไม่เป็นไรค่ะแม่ ยังไง แม่ก็เป็นแม่ ที่มีพระคุณต่อหนูที่สุดแล้วค่ะ
อันยกโทษให้แม่นะลูก ต่อไป แม่จะไม่บังคับให้อันหาเงินให้แม่กับน้องอีก ลูกควรจะไปมีชีวิตของลูกเอง
ทำไมคนเราถึงมีนิ้วแค่สิบนิ้วเนี่ย เอาทั้งหมดนี้เลยค่ะ เขาจ่ายนะคะ
โปรเจกต์พี่เพิ่งเสร็จไปพอดี อันอยากได้อะไร เดี๋ยวพี่ซื้อให้หมดเลย
ฉันอยากได้บ้านหลังใหญ่ๆที่มีพื้นที่สักสามไร่ พี่ซื้อฉันไหวไหม
ฮัลโหลเพื่อน
โลตัน ช่วงนี้บริษัทกูมีปัญหานิดหน่อยว่ะ กูว่าจะขอยืมเงินมึงอะ
ได้ดิ แล้วมึงจะยืมเท่าไหร่อ่ะ
สองล้านว่ะเพื่อน
สองล้าน ไม่มีปัญหาเพื่อน เดี๋ยวกูโอนให้มึงเดี๋ยวนี้เลย
โอเคเพื่อน thank you นะ
เสี่ยขา หนูอยากได้สิบสี่โปรแม็กค่ะ
ได้ เดี๋ยวคืนนี้เสี่ยจัดให้
อัน
พี่ตาล พี่ไม่ได้โอนเงินให้ฉันสองวันแล้วนะ
พี่เพิ่งได้รับโปรเจกต์ใหม่มา ช่วงนี้พี่เลยยุ่งมากเลยอ่ะ เออเดี๋ยวพี่รีบโอนให้นะ
ค่าขนมฉันแสนห้า ร่วมกับค่าดอก อืม พี่โอนให้ฉันสองแสนก็แล้วกัน
จ้ะ อัน อันไม่ได้ทำกับข้าวไว้ให้พี่เหรอ
พี่ นี่มันก็เที่ยงคืนละ ใครจะไปรู้ว่าพี่ยังไม่ได้กินข้าว ต้มมาม่ากินเองก็แล้วกัน
สวัสดีครับเฮียหลง เฮียหลงครับ โปรเจกต์นี้สำคัญกับผมมากเลยนะครับ รบกวนเฮียหลงพิจารณาอีกรอบนะครับ ฮัลโหล ฮัลโหล
พี่ตัน ทำไมออกมานานขนาดนี้ ฉันถือของจนเมื่อยมือไปหมดแล้วเนี่ย แล้ว รถของพี่ล่ะ
รถ อ่า พี่เอารถไปซ่อมแล้วอะ
ไอ้รถเก่าๆของพี่เนี่ยควรเปลี่ยนได้แล้วนะ แฟนของเพื่อนฉันเดี๋ยวนี้เขาขับรถสปอร์ตกันหมดแล้ว
จ้ะ อีกหน่อยพี่เปลี่ยนให้นะ ไปเราไปซื้อของกันต่อ
ไม่เอาพี่ ฉันเดินช้อปปิ้งจนเมื่อยขาไปหมดแล้วเนี่ย เอาอย่างนี้ดีกว่า เราเปลี่ยนจากซื้อของเป็นโอนเงินให้ฉันแทน เร็วๆสิ
ทางบัญชีเช็คดูหรือยัง เงินในบัญชีบริษัทไม่มีสักบาทแล้วเหรอ ยังติดต่อเดียไม่ได้เหรอ รอแป๊บ ผมจะไปหาเดี๋ยวนี้เลย
พี่ตัน ไหนพี่สัญญาว่าคืนนี้พี่จะอยู่กับฉันไง เรื่องเงิน
เงิน เงิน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  ในสายตาของอันมีแต่เงินใช่ไหม นอกจากใช้เงิน อันทำอะไรบ้าง ตอนนี้พี่ไม่มีเงินแล้ว พี่ล้มละลายแล้ว พี่รู้อยู่แล้วล่ะ ถ้าวันไหนที่พี่ไม่มีเงิน อันก็จะไปจากพี่ ไปเลย ไปให้หมดเลย
ฉันคิดไว้อยู่แล้ว ว่าคนที่ใจอ่อน เชื่อคนง่าย ปฏิเสธคนไม่เป็นแบบพี่ สักวันจะต้องโดนหลอกแน่นอน แล้วก็ไม่มีใครช่วยพี่ได้ เงินที่พี่ให้ฉัน ฉันเก็บไว้หมดเลยนะ ฉันไม่ได้ใช้แม้แต่บาทเดียวเลย พี่เอาเงินนี้ไปหมุนนะ
ลงนี่มันอะไรกัน
มีอะไรหรือเปล่าครับบอส
ดูรายงานที่มึงทำดิ
บอสครับ ผมขอโทษครับผมผิดเองเดี๋ยวผมจะรีบแก้ให้นะครับ
ขอโทษ ขอโทษมันไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาอะไร เพราะความผิดพลาดของมึงเกือบทำบริษัทเสียหาย เพราะงั้น กูจะหักเงินเดือนมึง
โหย
ทำไมแกถึงได้มาช้าแบบนี้เนี่ย
ขอโทษนะครับ พอดียางรถผมแตกครับ
เอ๊ะ ก็ทำไมน้ำฉันมันหกหมดแบบนี้แล้วอย่างนี้ฉันจะดื่มมันยังไง
ขอโทษนะครับ ขอโทษ พอดีเมื่อกี้เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยนะครับ
ไม่ต้องมาแก้ตัวเลยนะ ทำน้ำฉันหกยังไม่พอยังมาส่งช้าอีก เอากลับคืนไปเลยนะฉันไม่รับ แล้วคอยดูนะฉันจะคอมเพลนแกด้วย
เฮ้ย โอ๊ย เฮ้ย ไอ้บ้าไอ้มึงตาบอดหรือไงวะ ทางตั้งกว้างเดินมาชนกูได้ไง
มึงว่าอะไรนะ มึงว่าใครตาบอด มึงเดินไม่ดูทางเอง ยังจะมาด่ากูอีก
มึงอยากเจ็บตัวใช่ไหมไอ้แก่
ได้ เข้ามาสิใครกลัวมึง
ได้รอกูแป๊บ
สุขสันต์วันเกิดค่ะพ่อ แม่ทำกับข้าวไปเยอะเลย พ่อรีบๆกลับมานะ หนูกับแม่รอพ่ออยู่
จ้าลูก พ่อจะรีบกลับไปเดี๋ยวนี้แหละ เดี๋ยวพ่อจะแวะซื้อขนมที่ลูกชอบไปให้ด้วยนะ
ค่ะพ่อ หนูรักพ่อที่สุดเลย
ฮัลโหล
ที่รัก เลิกงานหรือยังคะ วันนี้วันครบรอบของเรา ที่รักรีบกลับมานะ ฉันทำของอร่อยๆที่ที่รักชอบกินไว้เยอะเลย ค่ะ รีบกลับมากินด้วยกันนะ
จ้าที่รัก
ค่ะ รีบกลับมานะ
เอ่อ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ เมื่อกี้ผมใจร้อนไปหน่อย คุณเจ็บตรงไหนหรือเปล่าครับ
ไม่เป็นไรครับ เมื่อกี้ผมก็เสียงดังเหมือนกัน ผมก็ผิดเหมือนกันครับ ผมก็ต้องขอโทษคุณด้วยนะครับ
ไม่เป็นไรครับ